ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好
各位听众大家好。
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการสอนภาษาจีนชุด ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน
日常汉语。
ดำเนินรายการโดยผม ถากูลพัฒน์ ภัทรศินอังกูล
ดิฉันปิญชาสาเกต
สำหรับวันนี้นะครับเป็นตอนที่ สิบแปด มีชื่อตอนว่าสถานีรถไฟ เราไปฟังบทสนทนากันเลยดีกว่าครับ 曼谷去清迈的火车票两张。
普通还是特快列车？
有什么区别？
普通约十五个小时，特快十个小时。
普通列车，软卧车厢。
请问哪天出发？
后天出发。
抱歉，后天的火车座位已满，最快有周六早上八点的列车。
好吧，那就周六早上八点吧。谢谢。จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปนะครับ เรามาฟังกันทีละประโยค ประโยคแรกพูดว่า
曼谷去清迈的火车票两张。
曼谷去清迈的火车票两张。ตั๋วรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่สองใบครับ ตั๋วรถไฟพูดว่า 火车票火车票ตั๋ว 票票รถไฟเรียกว่า 火车火车ตั๋วรถไฟ 火车票火车票กรุงเทพ ภาษาจีนเรียกว่า ม่านกู ม่านกู เชียงใหม่ ชิงม่าย ชิงม่าย ไป ไปยัง 去去กรุงเทพไปยังเชียงใหม่ ม่านกู去清迈曼谷去清迈。
ตั๋วรถไฟ จากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่ 曼谷去清迈的火车票。曼谷去清迈的火车票。สองใบ两张两张ใบ ใช้เป็นคำลักษณะนาม ออกเสียงว่า จาง จาง สอง เลขสอง พูดว่า เหลียง เหลียง สองใบ เหลี่ยงจาง เหลี่ยงจาง ตั๋วรถไฟจากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่สองใบครับ 曼谷去清迈的火车票两张。曼谷去清迈的火车票两张。ทวนอีกครั้งครับ
曼谷去清迈的火车票两张。
ประโยคต่อไปนะครับพูดว่า
普通还是特快列车？
普通还是特快列车ขบวนทั่วไปหรือว่าด่วนพิเศษคะ ขบวน ขบวนรถไฟเรียกว่า 列车列车แบบทั่วไปแบบธรรมดา 普通普通แบบด่วนพิเศษ特快特快หรือ หรือว่า ใช้ในการเลือก ออกเสียงว่า 还是还是แบบธรรมดาแบบทั่วไป หรือว่าแบบด่วนพิเศษ普通还是特快普通还是特快。
ต้องการขบวนทั่วไปหรือว่าแบบด่วนพิเศษคะ พูดว่า普通还是特快列车？普通还是特快列车？ทวนอีกครั้งนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
普通还是特快列车？
ต่อไปนะครับ
有什么区别？
有什么区别？ต่างกันยังไงครับ ต่าง แตกต่าง 区别区别อย่างไร อะไร 什么什么มี 有有แตกต่างกันยังไง หรือมีอะไรที่แตกต่างกัน有什么区别？有什么区别？ทวนอีกครั้งครับ
有什么区别？
ประโยคต่อไปนะครับ พูดว่า
普通约十五个小时，特快十个小时。
普通约十五个小时，特快十个小时。แบบธรรมดาใช้เวลาประมาณ สิบห้า ชั่วโมง แบบด่วนพิเศษใช้เวลา สิบ ชั่วโมง ธรรมดาหรือแบบธรรมดาเรียกว่า 普通普通ประมาณ ใช้เวลาประมาณ 约约สิบห้าชั่วโมง พูดว่า十五个小时十五个小时ชั่วโมง เรียกว่า小时小时สิบห้า十五十五สิบ十十ห้า五五สิบห้าชั่วโมงพูดว่า十五个小时十五个小时个个ใช้เป็นคำลักษณะนามของคำว่าชั่วโมง อีกครั้งนะครับ สิบห้าชั่วโมง พูดว่า十五个小时十五个小时แบบทั่วไปใช้เวลาประมาณสิบห้าชั่วโมง普通约十五个小时普通约十五个小时แบบด่วนพิเศษสิบชั่วโมง特快十个小时特快十个小时ด่วนพิเศษแบบด่วนพิเศษเรียกว่า特快特快สิบชั่วโมงพูดว่า十个小时十个小时แบบธรรมดาใช้เวลาประมาณสิบห้าชั่วโมง แบบด่วนพิเศษสิบชั่วโมง普通约十五个小时特快十个小时普通约十五个小时特快十个小时ทวนอีกครั้งนะครับ
普通约十五个小时，特快十个小时。
ประโยคต่อไปนะครับพูดว่า
普通列车，软卧车厢。
普通列车软卧车厢ขบวนธรรมดาแบบตู้นอนขบวนธรรมดาเรียกว่า普通列车普通列车ขบวนขบวนรถไฟ列车列车แบบธรรมดา普通普通ขบวนรถไฟแบบธรรมดาเรียกว่า普通列车普通列车ตู้นอน软卧车厢软卧车厢ตู้รถไฟเรียกว่า车厢车厢ที่นั่งที่สามารถนอนได้พูดว่า软卧软卧ตู้รถไฟที่มีที่นั่งแบบนอนได้พูดว่า软卧车厢软卧车厢หรือเรียกสั้นๆว่าตู้นอน ขอขบวนธรรมดาแบบตู้นอนครับ普通列车软卧车厢普通列车软卧车厢
สถานีวิทยุศึกษา
ทวนอีกครั้งนะครับ
普通列车，软卧车厢。
ประโยคต่อไป
请问哪天出发？
请问哪天出发ขอถามหน่อย ต้องการออกเดินทางวันไหนคะ ขอถามหน่อย请问请问ออกเดินทางวันไหน ต้องการออกเดินทางวันไหน哪天出发哪天出发ออกเดินทาง 出发出发วันไหน哪天哪天ออกเดินทางวันไหนพูดว่า哪天出发哪天出发ขอโทษนะคะ ขอถามหน่อย ต้องการออกเดินทางวันไหนคะ พูดว่า请问哪天出发请问哪天出发ทวนอีกครั้งนะครับ
请问哪天出发？
ประโยคต่อไป
后天出发。
后天出发ออกเดินทางวันมะรืนครับ ออกเดินทาง 出发出发วันมะรืนเรียกว่า后天后天ต้องการออกเดินทางวันมะรืนพูดว่า后天出发后天出发ออกเดินทางวันมะรืน ทวนอีกทีนะครับ ออกเดินทางวันมะรืนพูดว่า
后天出发。
ประโยคต่อไปนะครับพูดว่า
抱歉，后天的火车座位已满，最快有周六早上八点的列车。
抱歉，后天的火车座位已满，最快有周六早上八点的列车。ขอโทษค่ะ ที่นั่งของรถเที่ยววันมะรืนเต็มแล้ว เร็วสุดมีขบวนเที่ยววันเสาร์แปดโมงเช้าค่ะ ขอโทษ ขอโทษค่ะ พูดว่าเป้าเชียน เป้าเชียน ที่นั่งของรถเที่ยววันมะรืนเต็มแล้ว ที่นั่ง จั่วเว่ จั่วเว่ ที่นั่งรถไฟ 火车座位火车座位 วันมะรืน 后天后天 ของ ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ ออกเสียงว่า เตอะ เตอะ ที่นั่งรถไฟของวันมะรืน 后天的火车座位后天的火车座位 ที่นั่งรถไฟของวันมะรืนเต็มแล้วพูดว่า อีหมาน อีหมาน เต็ม หมาน หมาน แล้ว อี อี เต็มหมดแล้วพูดว่า อีหมาน อีหมาน ที่นั่งรถไฟของวันมะรืนนี้เต็มหมดแล้ว后天的火车座位已满。后天的火车座位已满。เร็วสุดมีขบวนเที่ยววันเสาร์ตอนแปดโมงเช้าค่ะ เร็วสุด เวลาเร็วสุด จุ้ยควาย จุ้ยควาย เร็ว ควาย ควาย ที่สุด จุ้ย จุ้ย เร็วสุด เร็วที่สุดพูดว่า จุ้ยควาย จุ้ยควาย มี 有有ขบวน ขบวนรถไฟ 列车列车วันเสาร์ 周六周六ตอนเช้า 早上早上แปดโมง 八点八点
สถานีวิทยุศึกษา
แปดโมงเช้าวันเสาร์ภาษาจีนพูดว่า 周六早上八点周六早上八点เรียงสลับกันนะครับ ขบวนรถไฟ ตอนวันเสาร์แปดโมงเช้า พูดว่า 周六早上八点的列车。周六早上八点的列车เร็วที่สุด มีขบวนวันเสาร์ตอนแปดโมงเช้า 最快有周六早上八点的列车。最快有周六早上八点的列车。ขอโทษค่ะ ที่นั่งของรถเที่ยววันมะรืนเต็มหมดแล้ว เร็วสุด มีขบวนเที่ยววันเสาร์ตอนแปดโมงเช้าค่ะ พูดว่า 抱歉，后天的火车座位已满。最快有周六早上八点的列车。抱歉，后天的火车座位已满。最快有周六早上八点的列车。ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
抱歉，后天的火车座位已满，最快有周六早上八点的列车。
ประโยคสุดท้ายนะครับ พูดว่า
好吧，那就周六早上八点吧。谢谢。
好吧，那就周六早上八点吧。谢谢。ได้ครับ งั้นก็วันเสาร์แปดโมงเช้าละกัน ขอบคุณครับ ได้ ได้ครับ 好吧好吧งั้นก็วันเสาร์แปดโมงเช้าละกัน 那就周六早上八点吧。那就周六早上八点吧。นั้น งั้น 那那ก็就就งั้นก็那就那就วันเสาร์เรียกว่า周六周六ตอนเช้า早上早上แปดโมง八点八点ละกันป่ะป่ะเรียงเวลาจากใหญ่ลงมาหาเล็กนะครับ งั้นก็วันเสาร์ตอนเช้าแปดโมงละกันพูดว่า那就周六早上八点吧。那就周六早上八点吧。ขอบคุณ ขอบคุณครับ พูดว่า谢谢谢谢ได้ครับ งั้นก็ขอเป็นแปดโมงเช้าวันเสาร์ละกัน ขอบคุณครับ好吧，那就周六早上八点吧。谢谢。好吧，那就周六早上八点吧。谢谢。ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
好吧，那就周六早上八点吧，谢谢。
จบแล้วนะครับ ต่อไปเรามาฟังกันทีละประโยค ประโยคแรกพูดว่า ตั๋วรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่สองใบครับ
曼谷去清迈的火车票两张。曼谷去清迈的火车票两张。
ขบวนทั่วไปหรือว่าแบบด่วนพิเศษดีคะ
普通还是特快列车？普通还是特快列车？
ต่างกันยังไงครับ
有什么区别？有什么区别？
แบบธรรมดาใช้เวลาประมาณสิบห้าชั่วโมง แบบด่วนพิเศษสิบชั่วโมง
普通约十五个小时，特快十个小时。
普通约十五个小时，特快十个小时。
ขอขบวนธรรมดาตู้นอนครับ
普通列车软卧车厢。普通列车软卧车厢。
ขอโทษนะคะ ขอถามหน่อย ต้องการออกเดินทางวันไหนคะ
请问哪天出发？请问哪天出发？
ออกเดินทางวันมะรืนครับ
后天出发。后天出发。
ขอโทษค่ะ ที่นั่งของรถเที่ยววันมะรืนเต็มหมดแล้ว เร็วสุดมีขบวนเที่ยววันเสาร์ตอนแปดโมงเช้าค่ะ
抱歉，后天的火车座位已满。
สถานีวิทยุศึกษา
最快有周六早上八点的列车。抱歉，后天的火车座位已满。最快有周六早上八点的列车。
ได้ครับ งั้นขอเป็นวันเสาร์แปดโมงเช้าละกัน ขอบคุณครับ
好吧，那就周六早上八点吧，谢谢。好吧，那就周六早上八点吧，谢谢。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปนะครับเรามาทวนคำศัพท์กันทีละคำ คำแรกคือคำว่า รถไฟ เรียกว่า
火车，火车。
สถานีรถไฟ
火车站，火车站。
ตั๋วรถไฟ
火车票，火车票。
สองใบ
两张，两张。
แบบธรรมดาหรือทั่วไปพูดว่า
普通，普通。
แบบด่วนพิเศษ
特快，特快。
หรือ หรือว่า
还是，还是。
แตกต่าง ความแตกต่าง
区别，区别。
ชั่วโมงเรียกว่า
小时，小时。
ที่นั่งแบบเตียงนอน
软卧，软卧。
ตู้รถไฟ
车厢，车厢。
วันไหน
哪天？哪天？
ออกเดินทาง
出发，出发。
วันมะรืน
后天，后天。
ขอโทษ ขออภัย
抱歉，抱歉。
เต็ม
满，满。
เร็วที่สุด
最快，最快。
มี
有，有。
วันเสาร์
周六，周六。
และคำสุดท้ายนะครับ คือคำว่าตอนเช้า
早上，早上。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนาในวันนี้ พบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
各位听众，我们下次再见。
各位听众，我们下次再见。